นี่คือหนองปิงบ้านนาตาล ตำบลนาตาล ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมงานตึกแหแซ่มองหนองปิง บ้านนาตาล ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยละมื้อนี้ มีการตึกแหได้บริเวณหนองปิง บ้านนาตาล ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมงานตึกแหหนองปิง บ้านนาตาล ตำบลนาตาลละมื้อนี้ เจ้าก็มาหลายอยู่ได้ มาหลายพอสมควรอยู่ได้งานตึกแหหนองปิง บ้านนาตาล ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย น้ำมันเลิกได้ไหม น้ำเลิกได้ น้อยนะครับ พอเดียวดึงมัน ปลากระเซ็งน้ำขึ้นได้ มันเปลี่ยน สามวันแหไปมาหก
เขาอัน
เส้นแหเพิ่นใส่ห่างนะ ใส่ห่างแล้วกลางไป มันเลิก น้ำท่วมหัวเนาะ เจ้าตึกจะดุ้งตึกนี่ก็มีแต่ไทยนาตาลว่าได้ บ่มีแต่บ้านอื่นนะ ถ้าบ้านนอกมีผู้เดียว มีผู้ข้าป๋าทองคำพาชมนั่นแหละ อยู่หมู่บริเวณนี้ คนเข้ามาคือมีผู้ข้าผู้ใดคนเข้ามาเนาะ แต่คนมาในงานเขาเจ้า มีผู้ข้าป๋าทองคำมาละ มาถ่ายทำนางน้อย มาแต่ห้วยยาง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล หม่องนึงหั่น ก็เลยเอาเรื่องจริงผ่านจอของไทบ้านนาตาลมาให้เบิ่งนี่ล่ะ งานตึกแหหนองปิง บ้านนาตาลล่ะ ตำบลนาตาลล่ะ
ไม้ตัวเขาซักมันมีเนี่ย
งานเขาเจ้า
เขาซักจะดุ้ง จะดุ้งขาว
ตึกแหหนองปิงล่ะเนี่ย
นึกว่ามีอันห่างมีเหิง
เออ จะดุ้งขาว เขาอันง่ายมาทั้งทีเลย
ถ้ายืนแก้เสื้ออยู่ก็มีเด้อ ตาสร้อยร้อยล้านบรรณาการครอบครัวนางบนแหก็ใหญ่เลย
โอ้โห
ปลาใหญ่บ่อน ปลาใหญ่บ่อน บัดนี้พระเจ้า
มาซาเบอร์ก็ไม่เอา
ปลาใหญ่บ่อน